สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ กลับมาอีกแล้วนะฮะ ก่อนจะเข้าคลิปนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ ผ่าน eBay ผ่าน Amazon นะครับ หากเพื่อนๆสนใจเรียนก็ติดต่อได้ 0661599399 Line @oatonline นะครับอ่ะ เข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลยนะฮะ สินค้าตัวแรกนะครับ ขายได้ประมาณ 20 กว่าเหรียญนะครับ ตกเป็นเงินบาทก็ประมาณ 800 บาท ที่สำคัญคือขายได้แล้วถึง 11 ชิ้นนะ ตีแรงครับ ตีแรงชิ้นละ 811 ชิ้นนะฮะ ต้นทุนไปเจอ search Shopee เลยนะครับ ประมาณ 75-80 บาท ก็ขายดีอยู่นะ ในเมืองไทย ดูนะ แปลกดีนะ 75 นี่ขายได้ 130ส่วน 80 ขายได้ 1.9 พันนะฮะ ก็ลองไปดูเอา search เลยได้ Shopee นะครับ ต่อไปฮะ สินค้าชิ้นที่ 2 นะครับ 14.49 ค่าส่ง 12 นะครับ เบ็ดเสร็จ ประมาณ 800 เกือบเกือบ 900 แล้วก็ 16 โซเลยนะ นะฮะ มอคช่า มอคค่า อะไรไม่รู้นะฮะ อ่ะ ต้นทุนประมาณ 169 นะ ขายได้ประมาณเกือบเกือบ 900 บาทนะครับ ตีแรงขอเฉลยได้ที่โค้ด A26122021L1 นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งมอคค่า A26122021L2 นะครับ ผมเอา keyword แรกของมอคค่านะครับ มา search ใน Google AdWords Keyword Planner ตลาด ไม่มีตกนะครับ คนหาถึง 14 ล้านคนนะฮะ เอาไป keyword นี้ไป search ใน eBay ก็ประมาณ 25,000 ขายดีมาก ๆ แต่สิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งนะ ไป search ใน Amazon ไอ keyword ที่เราคิดอะคนหา 34,000 แต่มี keyword ลับโผล่ขึ้นมาอีกคนหา 60,000 ก็เลยลองไปดู keyword ลับนะที่เราไม่คาดคิดก็ไม่น้อยฮะ น้อยกว่านุ่นหน่อยนึง แต่คือแปลกอย่างหนึ่งคือ คน search ใน Amazon เยอะกว่า เป็นจำนวนเยอะกว่า keyword แรก แต่ว่าใน Google คนก็ไม่ได้ search เยอะ แต่ถามว่า 5 ล้านน้อยไหมก็ไม่น้อยฮะ keyword นี้นะครับ ผมมองว่าเป็น keyword ที่น่าสนใจ เพราะคนหาเยอะแต่คู่แข่งไม่เยอะนะครับ แล้วก็ขายได้ 8,500 เพราะฉะนั้น 2 key นี้กล้าพูดเลยว่า มัน work ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณมีเครื่องมือ keyword ดีๆ อย่างเนี้ย เพื่อนๆนะฮะ สมาชิกทิปของผมใครมี Jungle Scout Keyword นะครับ อย่าลืมนะ เอา keyword ที่เราได้จาก eBay มันเนี่ย ไปต่อยอดที่ Keyword Scout ของ Jungle Scout นะครับ คุณจะได้ keyword หลาย ๆคำที่เราคาดไม่ถึง แล้วก็มาต่อยอดนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มโอกาสให้กับคนเจอสินค้าร้านเรามากขึ้น แล้วก็เพิ่มโอกาสในการขายได้ด้วยนะ แล้วก็ลองใช้เพิ่มนะฮะ ใครมีใช้ Jungle Scout ก็ Jungle Scout Keyword Scout นะฮะ ไปลองด้วยคุณจะได้ keyword อะไรดีๆ แล้วก็มาเช็คที่หน้า eBay อีกนะครับ อ่ะท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะฮะ ไม่อยากเสียเวลาลองผิดลองถูกเองลงเรียนคอร์สนะครับ eBay หรือ Amazon ก็ได้ของ oatonline 0661599399 Line @oatonline นะครับ แล้วก็เหมือนกันทุกคลิปนะฮะ ก็ฝากติดตามเจอบนเฟซก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเกิดเจอบน YouTube นะฮะ ถ้าคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์อยากติดตามก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ